สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิไปลงไปเอาหน่อไม้มาแกงค่ะ หน่อไม้อยู่ริมห้วย อากาศดีคือเก่าค่ะ ถ้ายามมื้อเช้า ยามบ่ายบ่ายมาก็สิอ้าวๆจักหน่อย แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นว่าสิมีฝนค่ะ แต่ว่าก็ท่าอยู่ มื้อวานตกมาหน่อยหนึ่งค่ะ ตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ส่วนมากฝนนี่แม่น้อยบ่ค่อยย้านนะคะ ย้านแหน่แต่ลม เพราะว่าย้านต้นไม้โค่นค่ะ ต้นนั้นคือกอดกันดีแท้ อันนั้นตะเคียนทองนะคะ อันนี้เป็นสักทองค่ะ หลานชายบ่ทันมาอั่นหว่านข้าวค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้หว่านผง ก็สิหว่านนาทุ่งบ้านอยู่ จั่งสิได้มาหว่านทุ่งนี้ให้ ข้างล่างสิเป็นพะยูงหลายค่ะ พอพะยูงหลายก็สิกิ่งเพิ่นสิหลายแหน่ ยามฝนยามลมมาสิต้านลม บางกิ่งก็หักนะคะ ข้างล่าง ข้างล่างสิมีกิ่งหักกิ่งอั่น บางต้นก็สิแบบว่า เนี่ย คือจั่งข้างล่างแถวเนี่ยนะคะ ปลูกหลายหลายไว้ก็เพื่อแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพื่อล้มแหน่ เพื่อ เพื่อหักแหน่ค่ะ ต้นใดอยู่ได้ก็ ก็สู้นำกันค่ะ อันนี้ต้นแดงเพียวไปเลย ส่วนมากไม้แดงนี่สิบ่ อยู่สวนแม่น้อยนี่บ่มีล้มจักต้นนะคะ ต้นสิล้มนี่ส่วนมากสิเป็นพะยูงค่ะ เพราะว่ากิ่ง กิ่งหลายใบหลายค่ะ ยามนั้นก็ ก็ล้มง่าย เพราะว่าของแม่น้อยปลูกเทิงคันแทก็บ่จักเนาะ ถ้าปลูกราบราบอาจสิบ่เป็น แต่ว่ามีสวนอีกสวนหนึ่งนะคะ ที่ว่าปลูก ปลูกเป็นสวนเลย แต่ว่าแม่น้อยบ่ได้ไปเบิ่ง ช่วงนี้มัน ย้านไปเบิ่งแล้วเลารอดหน่อยละมันสิเสียกำลังใจ เพราะมันแห้ง อันนั้นแม่น้อยปลูกไว้แบบเป็นธรรมชาติเลยค่ะ บ่ได้รดน้ำบ่ได้อิหยัง ก็สองปีละสามปีละ เดี๋ยวให้ฝนตกมาอีกก่อนแม่น้อยจั่งสิไปเบิ่ง เนี่ยพะยูง อันนี้ อันนี้แค่ แค่หน้านะคะ นะ ดอกขาวๆอะค่ะ ที่ปลูกนำปั๊มหลายๆอะนะคะ แม่น้อยน่ะ เขาว่าดอกมันกินได้ ทีนี้แม่น้อยก็เลยเอาลองไปลวกกิน อุ๊ย แซ่บอีหลี มันจะเป็นขมๆค่ะ ขมแซ่บอะ อ่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยไปเอาหน่อไม้ เดี๋ยวแม่น้อยเฮ็ดคลิปไปเอาหน่อไม้ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ